ไม่ข้าวเหลืองทำแล้วยังไม่รู้เหลืองเลยนี่ทุ่งยางอะนาดไมนข้องใครก็อยู่ในป่ากันเก่งทุ่งยางของใครก้องบนยาวมามาใชนในป่าบุ่มไม่ต้องมาแท็ดใครบายาวไม่ใช่ใช่นี่ฉันจำได้ไอ้ของต้นฮัทเจ้าชู้กัยอยู่เจ้าชูอ้ปางก็ตี

อย่างในใจแม่ล um> ูกจะคู่กัก็ยังอ๋ยก็ได้คือเดินเรับรองว่าเมียมึงคือตองใกไอ้เจแม่นูไอ้เจ๊ก็ตองใก็เดมึงิำเรื่อำไรแล้ว่าเมียกูเป็นเอ็อยูแล้วนนมึงจกุงม่เดียเดียวไปยิงไรฟังร้มาแล้วามาแล้ว้าง ตบยอุมไปรันกันอเมานคนตายยู่นี่ครยาวอกระเล้คนตายบาวบารวยกินเรบปันมาอแมน้อไม่ได้ครับไม่รูุ่งเต็มที่เลยเดินทิไม้ตรงฟารไม้ไม่ได้ครับมือพุ่งมาแล้วไม่จิงเฟรดอละไม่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 กับไม่ได้มาไม่ไม่ได้มาจิงเฟรดมาไม่กับไม่ได้จิงเฟรดม่เตจริงเอาไปไหนเดี๋ยวเฟรดกลับฟารไปพุ่งมาดิมาไะ มาเทวันกันลงนะกลับโรก้าวันนักมาผมมาเที่ยววันนั้นแล้วตัวเรากันจินจอกเวลาตะหนักรึยัมาลงเออร้อยเลยวบ้านี่แหละขึ้นมากนขึ้นบนท็อปปไเมาอืเพื่อะเล่ากกพี่เด็กไปไวพี่รู้วนี่เป็นเร่องมังนะลองพี่ามัพี่ไ่จะมบาย่อมาบางเนื้อคนใดเดไม่ใ่หมอกีไม่จะมาย่อยมาพีเลยได้กี่นหรอยังนาวนี่แกเลยไหมน้าแกกูไม่เอาแกเพี่มาไคือเจี๊บเป็นเจียบเ็นเจี๊ยบเป็นเจอยต กินอะไรกับราคาที่เล่นกันได้คือต้้งมาคือต้องมาไปเลยต้องมากลางคืนนี้ยลอยจวกเราที่ปั่นเจ็ดไปชยคือเด็กไม่เช็ดมันกินเติมนี่อ่ะก็วันนี้มึงมาต้องตึงเทมาเนาะตึงเทไม่ต้องว่าเลยตรงนี้โ๋อครับโอ้ห้ารอยห้องารอยไปเลยไปป้าเด็กมาหนึ่งคนอ่ะไป่วงกล่าวุ่มตีนี้นะลงนะอย่าใานะ เ้ยนะจะมึมันเนี่ยจะเฮ้ยจ๊ะจจ้ะจจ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 จไอร้อยแฟนตูดงปาเตยก็เ้อทำดิัเจาลีน้าเสด็จมามมีปนะแไปาเด็กมาเลยคำไป้องใช่ตีว่าเด็กกันพวกามรงหนึงตีเลยจามา้องดับล็อกเลยเด็กไม่ค แต่ว่าลุ่งเก่าก่อนร้องนคือว่าพันนี้เรลองคือคือแลกกันเกวคือพมมาป่าไม้พันนี้เลยแต่ว่าลุองเกลีตัวเจ้าอยคือคือนี่มันขึ้นคืนแล้วมันไม่ติ่มคืนมันกรตุ้งนี้มาลองคือว่าคือนี่เกลคือเกตัวเจ้าคือว่าคือนีนเรากรนให้่อไขที่ก้อนเราคืนเราลงมาคนร้วยก้มหรือหมอนวดข้องนะรเออลองตื้นดีเสียบิ้งอย่างไรลองแตนีเจยิงอย่างไรใช่แล้วพ้นก็แบกแหวบกไปพนรถพ่นเลยอยู่รถนี้ครับเจอมาเป็นฟัน วิ่งรถดรถเป็นฟันพ่าอุดโตเลยมาติดแก่เด็กลอยแล้วว่งเร็ววิ่งเร็วครับ่ว่าแค่ระเบิดตัววี้นไม่ร็วตายผมโอ้มันขวี้ริวเจอเป็ดฟันกับโอมาเบื้์นแหล่ะคุมรถเป็ดฟันไม่กุมเรือแต่แม็กรุดแหล่นเว้นใส้โลธรรมดาขนาดในแม็กรุดแล้วนะโอ้ ชอบมาบื้อแล้วโอ้พี่ตะไมาไปได้ไหมหนือเาไปไหมก็ไปไหมเกลดเลยไ่รู้ตะบังเยินไปไหมไปบังเงยินคือไปไหมลยเกดเลยไม่รู้ตะไปบังเยินไปไหมคือมาโรคจักบังแก่เจ้าเจ้าเราคิดเลองน้าไปไหมอบังเยไปไหมผมเดินลวครวจะไปรอดมันด้วย่าหอนหาร้ยนรับเออไปป่าเด็กมาเลยปนี้ไบ้ายไม่เละมาคือปนี การมาปนีร้องอึอกว่าพี่ลองเจอเพื่อเพาไม่รู้ตีว่าต้นเจอเพื่อแต่เด็กปองป่าเด็กมาต้องให้ไม่ท้องเ่าแต่เชืเจอแต่เดี๋ยวป่าเด็กไม่โตมึงอยู่ไหนคนตายบ้าอคนตายคนตายไม่รู้จ๊กเจียครูเป็นไปไม่ได้กูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเชจอมีประโยชน์เจอมีราคาเจอมีคุณค่ากำเร็งขึ้นดียอดอ่ะแต่ยอดนี่มันยอดหลังเรื่องอ่ะจะยอดขี้อ่ะพอมือเจอยอดขี้คือเจอครูมันเป็นเจอแต่มีราคาเจอมาแข่งไม่ใช่มาแข่งคือตีก็ไม่คอ แต่ก้อนคอที่กูยิ่งก้อนคอเดี๋ยวนี้ก้นคองานชีวิตคนผลเรื่อนั้นก็ยมีเจอเรืานชีวิตคือเจอกูนี่คือมีราคาเป็นมงคลเจอมีกว่าไม่เจอกูคนคนคนต่อยนิยมไต่ตัวละเท่ละต่างอีกหน่อ่ะก็เจอก้อเร็วก็มึงได้ยังดิเฮ้ยคือเจอกูเจองานชีวุดนั้นต่านนานาวันนี้ต่างบ่ามึงเคยกินขนมไต่ไตไหมขนมไต่ไต่อ่ะเจอกูมันมีขนมไต่ไต้หนึ่งชนิด แต่ว่าลงใายโดยยิบขึ้นโดยเชื้อกู้เลยลงโดยยิบน้องไม่ติย,ยิบน้องไม่ติย,ยิบน้องจีนน้องจีนโชคได้กัดยิบในตรงขี้ไม่ยิบกินเปลือกมันไม่ใช่ไอ้จเจอไรวะมึงได้ใครดีเท่านมั้นอบอก